สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศนะครับ กับการเล่นเปตองนะครับผม กับกลุ่มนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับอบต.แล้วก็น้องๆโรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนนะครับ เป็นการแข่งขันนะครับผมที่ มีนะครับ เดิมพันด้วย ถ้วยรางวัลนะครับ การแข่งขันนะครับก็จะมี2 วันนะครับ ไม่ใช่ครับ3 วันนะครับก็คือวันที่12 13 14นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ เสียงดนตรีนะครับที่ได้ยินนะครับก็มาจากเวทีข้างหลังผมครับ ก็คือเวทีรำวงนะครับ เดี๋ยวไม่นานนะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับมา รำวงครับโดยแล้วแต่ว่าใครจะเหมารอบยังไงนะครับ สาวรำวงครับเต้นยอกๆนะครับผม
โอเคเก่าล่าสุด เก่าแล้วมีรูปแบบหน่อยครับผม พิเศษที่เขาเลี้ยงไม่เลี้ยงเอาที่นั่งพอเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหน้าเวทีนะครับ
ก็จะมีคณะพวกครูพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาแข่งนะครับ
ต้องยืนระทด ไม่ออกแรง ปัญหาไม่เอเสียงไม่จากเจอเรียกลำเถิดหน้ามามุ่งหลังคาด้วยกันไม่ต้องการฉันเพราะมีแต่ฉัน คืนนอนฝัน วันนอนเออดึกดึกละเมอที่ตอนนั้น
รางวัลที่ได้ก็จะได้ถ้วยรางวัลนะครับผมแล้วก็เงินสดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นนักกีฬาแล้วก็ครูนะครับ กรรมการนะครับ
โต เป็นตึกบังกะโลที่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ที่ไหน ไม่แก้วตาจึงจากพี่ยาผู้บริการสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เจอหน้าตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่สีและแสง ต้องยืนรับโทษเรียวหมดแรงกลับหาแม่แดงเสียไม่เห็นฉันจอรีบกลับเถิดนะมามุงหลังคาแกกันไม่ต้องอายฉันเรามี
ตอนนี้ก็น่าจะทำการ จดคะแนนนะครับที่ป้ายบอร์ดนะครับ หลังจากการแข่งขันมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ต้องน้ำลง แล้วอีตอนน้ำ เรียนเชิญพี่เลี้ยงเสื้อลายสีแดงสีชมพู
เดี๋ยวถ้าเริ่มแข่งขันนะเดี๋ยวผมจะทำการ เอาคลิปมาให้ชมอีกนะครับผม
ต่อรถสาวกันต่อนะครับผม
มาครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มแข่งขันนะครับผมก็จะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับการแข่งขันเปตองนะครับ งานวัดนะครับผมซึ่งมี ถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลนะครับ อันนี้เป็นนักกีฬาจากอบต.นะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นนักกีฬาครับน้องๆจากโรงเรียนนะครับ อันนี้น้องจากโรงเรียนนะครับ
พี่เลี้ยงทางหลังคนกับลูกเต้นนะครับมองกันนะครับ ทำต่อสถานที่นะครับ เริ่มงานกันต่อครับ
อันนี้ก็เป็นนักกีฬานะครับจากโรงเรียนเหมือนกันครับ
สาวโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอ คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่รักที่ทางมา
ทดสอบเช็คหนึ่ง
เรือแรงถิ่นนี้ถิ่นนี้
ทดสอบเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสาม เช็คหนึ่งเช็คทดสอบทดสอบหนึ่ง
ทดสอบ1 2 3
เช็คหนึ่ง
ผู้จดนะครับก็จะเป็นน้องนักเรียนนะครับ อันนี้ก็โยนลูกเชอรี่มาเรียบร้อยครับ
ครับขอกราบสวัสดีมิตรรักนักรำทั้งหลายนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ดูท่าโยนแต่ละคนนะครับ
กราบนมัสการ นะครับ
ฮึบ
หลวงพ่อนะครับของวัดเมืองปอนนะครับกราบนมัสการท่านพระครูอนันต์
โอ้โห สวยสวยครับสวยครับ
นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับนะ
พี่อบตนะครับผมก็โยนมาสวยมาก
รำวงชาวบ้านนะครับโดยตั้มมิวสิกนะครับเปิดทำการแสดง นะครับก็รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับนะเข้าวัดครับ
โยนมาน้องนักเรียนครับ
เข้าวัดนะครับก็ร่วมสนุกด้วยกันนะครับนะบัตรเหมาครับบัตรเหมาเท่าไหร่ครับบัตรเหมาในค่ำคืนนี้100 บาทนะครับนะฮะบัตรเหมา100 บาทนะครับมาลัยนะครับมาลัย10 บาทครับ10 บาทมาลัยน้ำใจนะครับนะ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับนะเพื่อ นะครับสมโภชงาน นะครับเพื่อสมโภชงานนะครับ ปอยหมักกะป่านะครับเดือน 12นะครับเขาวงกตของวัดเมืองปอนนะครับ มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับนะเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับนะเรามาคลายเครียดนะครับด้วยการรำวงครับรำวงย้อนยุคนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับของ นะครับการแสดงของภาคกลางนะครับ สำหรับบัตรเหมานะครับ100 บาทนะครับ เหมาได้เลยนะครับนะรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเรา ทำบุญเข้าวัดนะครับนะ ตั้มมิวสิกนี่ แค่ตั้มมิวสิกบอกว่าดนตรีนี่มาฟรีครับมาด้วยใจ ยกเว้น <laughs> สนับสนุน น้ำดื่มนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นเรายกเว้นสนับสนุนน้ำดื่มนะครับแต่มาด้วยใจครับมาด้วยใจถ้าไม่รักนี่ไม่มาจริงนะครับ เตรียมมาหลายวันนะครับ แล้วก็เชิญร่วมสนุกด้วยกันนะครับนะเชิญร่วมสนุกด้วยกัน นะครับ รายได้นะครับรายได้ก็เข้าวัดครับเข้าวัด
ครับกลุ่มพี่อบตนะครับรอบนี้จะต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะเข้ารอบนะครับ
นะครับท่านสนับสนุนมานะครับแนวร่วมสนุกด้วยกันบัตร100 บาทก็เข้าวัดครับ นะไม่มีหักค่าใช้จ่ายครับ วันนี้นางรำของเราได้พร้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนในอุบิเหตุนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็
บอกว่า อุบิเหตุเมื่อคืนเราจะแก้ตัวในค่ำคืนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับก็
เมื่อคืนนี้
รำวงครับก็เปิดประกาศแล้วครับว่า
นะต่างคนก็ติดงานครับนะ เมื่อคืน โม่ข้าวโพดครับนางรำโม่ข้าวโพด
ใครนะครับสนใจมาเหมาครับรอบละ 100นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับก็จะเข้าที่วัดนะครับ
นางรำโม่ข้าวโพดวันนี้ข้าวโพดเสร็จแล้วครับวันนี้ข้าวโพดเสร็จแล้วเลยมารำวงได้นะครับ
ประกาศโดยผอ.นะครับโรงเรียนนะครับชุมชนบ้านเมืองปอนะครับผอ.สมเสียรศรีบัวนะครับ
ในค่ำคืนนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเปิดนะครับนะให้ความบันเทิงแก่ นะครับมิตรรักแฟนนักรำนะครับนะรำวงชาวบ้าน แพะตั้มมิวสิกครับ มีงานนะครับครั้งคราใดนะครับไม่ว่างานบวชสาวๆรำวงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับมาด้วยใจครับมาด้วยใจ แต่งตัวรอนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอก นะชุดโม่ก็เพิ่มเลยเมื่อวาน <laughs> เมื่อคืนวานนะครับนะ แต่งตัวชุดโม่ข้าวโพดมาเลยครับ นะครับสำหรับด้านทิศตะวันตกนะครับก็เป็นนะครับวงตรีนะครับครูขุนยวมนะครับนะครูขุนยวมร่วมสนุกด้วยกันนะครับนะในค่ำคืนนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องนะครับนะพี่น้องแฟนเพลง นะครับชาวเมืองปอนนะครับนะและใกล้เคียงนะครับและพี่น้องใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นป่าฝางหางปอนหนองแห้งนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็มีเปตองนะครับเปตองกับเซปักตะกร้อคู่นะครับนะ ขณะนี้ก็ขัดเคี่ยวไว้อยู่นะครับเปตอง นะทีมโรงพยาบาลขุนยวมก็มานะครับนะทีมหลายๆทีมนะครับหลายๆทีม นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนะที่มาร่วม ในค่ำคืนนี้นะครับ
มาครับเราก็มาชมเปตองกันต่อนะครับ
สำหรับเมื่อคืนนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นรอบของเยาวชนนะครับ
ว่ากลุ่มนักเรียนนะครับหรือว่า พี่อบตจะชนะไปนะครับแต่ว่าพี่อบตนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับรอบนี้ถ้าแพ้ก็คือตกรอบนะครับ
ในค่ำคืนนี้ก็เป็น 16 ทีมนะครับของประชาชนครับ นะ
อยากเข้ารอบต้องชนะครับรอบนี้
ถ้าคิดดูแล้วนะครับนะรางวัลที่หนึ่งนี่ไม่เท่าไหร่ครับนะ แต่ศักดิ์ศรีของแชมป์นี่มันค้ำคอครับยอมไม่ได้ <laughs> รางวัลที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ศักดิ์ศรีของแชมป์นี่มันค้ำคอครับยอมกันไม่ได้ครับ นะสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับเปตองก็กำลังทำการขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ
เหมือนตอนเช้าเลยอะ
นะเปตองก็ นะครับเซปักตะกร้อก็ขับเคี่ยวกันอยู่นะครับนะสำหรับทางด้านเวทีทางด้านทิศตะวันตกก็ เพื่อชีวิตครับนะแล้วก็วัยรุ่นครับ
ตอนนี้ครับพระจันทร์นะครับ เต็มดวงนะครับ
นะวัยรุ่น
แต่ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ครับวันลอยกระทงก็จะเต็มดวงสวยกว่านี้นะครับ
นะครับเริ่มบรรเลงแล้วครับนะ สำหรับทางด้านทิศตะวันออกก็เป็นรำวงย้อนยุคครับนะของโบราณโบราณนะครับนะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเราไว้นะครับ สำหรับบัตรเหมานะครับนะเหมาได้ครับนะไม่มีตังค์ก็รำได้ครับ <laughs> แอบครับแอบ <laughs> ไม่เป็นไรครับร่วมสนุกด้วยกันครับ เดี๋ยวพอดึกมาสองเวทีเราจะรวมกันครับ <laughs> นะเดี๋ยวเราจะรวมกัน นะครับนะรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับนะเข้าวัดครับนะสำหรับนักดนตรีนะครับ นะวงครูขุนยวงก็มาด้วยใจครับนะรวมตัว มาด้วยใจครับนำทีมโดยท่านผอมั่งและท่านรองแต่ครับนะ ท่านรองแต่ ของขุนยวงวิทยาครับนะมาด้วยใจครูหมีครับเมืองปอน
ตอนนี้ครับก็ต้องใช้ตลับเมตรกันเลยทีเดียวครับในการวัดนะครับ
ครูเก่งหนองแห้งครูชนพัฒนาครับ
ไม่รู้ว่าไหนจะ
นะครับทีมงานขุนยวงวิทยานะครับนำโดยท่าน รองแต่นะครับ
เข้านะครับ จะใกล้ลูกเชอรี่ที่สุดนะครับ
ท่านรองวีรพันธ์วงศ์สุวรรณนะครับนักดนตรีของเมืองปอนของเรานะครับนะท่านเป็นนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวงวิทยานะครับขณะนี้ก็เริ่มบรรเลงแล้วครับนะ ให้ความสุขกับมิตรแฟนเพลงนะครับชาวบ้านเมืองปอนของเรานะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับนะเพื่อสร้างความสุขสนุกสนาน นะครับ ท่านผู้ชมนะครับว่างจากงานภารกิจทั้งหลายนะครับก็เชิญนะครับที่เวทีนะครับผ่อนคลายครับผ่อนคลาย เดี๋ยวรำวงย้อนยุคก็จะเริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่มเบาๆนะครับนะ
เจอกันไม่บ่อยนะครับสำหรับลูกที่ใกล้เคียงกันนะครับแบบนี้นะครับ
ผ่อนคลายนะครับเรารับสมัครนักร้องหญิงครับ นักร้องหญิงนักร้องชายนะครับนะเหมาได้นะครับร้องได้เหมาได้นะครับ
พอปุ๊บน้อง
เหมาเองร้องเองนักเลงพอนะครับนะที่ด้านล่างเวทีเลยนะครับ
ก็จะเป็นคนทำการจดนะครับผม
นะครับบัตร100 บาทนะครับหรือถ้าไม่มีบอกแอบสะกิดนะครับไม่มีจริงๆอยากจะรำได้ไหมครับไม่ใช่ปัญหาครับ บอกคนขายบัตรครับไม่ใช่ปัญหาครับ ขอความสนุกด้วยกันนะครับนะ ด้านเวทีด้านทิศตะวันตกก็ขอมั่งครับท่านรองวีรพันธ์นะครับนำทีมขอ นะครับหนองแห้งนะครับท่านผอหนองแห้งนะครับหัวใจดนตรีนะครับนะ รู้จักกันในนามของท่านผอมั่งครับ <laughs> นะ เริ่มบรรเลงครับคุณชนนี่คุณชนก็ส่งตรงจากปัตตานีนะครับนะมาอยู่ขุนยวงแล้วไม่ยอมกลับนะครับนักดนตรี นะครับก็ร่วมสนุกด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้ สองเวทีครับนะสองเวทีต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับนะนั่นก็คือให้ความสุขกับพี่น้องนะครับนะพี่น้องแฟนเพลงนะครับชาวบ้านนะครับเมืองปอนและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ นะจุดมุ่งหมายเดียวกันครับคือมาด้วยใจครับมาด้วยใจ เดี๋ยวดึกๆมาสองเวทีจะยุบเป็นเวทีเดียวนะครับ <laughs> รวมครับยุบรวม <laughs> นะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ ครูคิวนะครับถ้าเปตองตกรอบแล้วก็เชิญบนเวทีนะครับครูอีคิว <laughs> ไม่ใช่แช่งนะครับถ้าเปตองตกรอบแล้วก็เชิญบนเวทีครับ <laughs> เชิญบนเวทีครับครูอีคิว นะครับอันนี้ก็ผลผลิตของเมืองปอนนะครับนะคุณโยมิยาครับปีนี้ก็จะได้บรรจุเร็วๆนี้แล้วครับ <laughs> นะผลบุญของการช่วยงานวัดครับ <laughs> นะปีนี้ ถ้าเปตองตกรอบแล้วก็เชิญบนเวทีครับ มีกิจกรรมให้ทำสนุกสนุกครับ
ต้องมาดูเพื่อความแน่ใจนะครับผมนักกีฬาเรานะ
สำหรับการจัดการแข่งขันนะครับเปตองนี่ก็ นะครับนำทีมโดยใหญ่ครับครูใหญ่เมืองปอนครับรู้จักในนามของน้องเล็กเมืองปอน <laughs> ครูใหญ่เมืองปอน นะครับแต่ถ้าดึกมานะครับรู้จักในนามของน้องเล็กของเมืองปอนครับเพราะว่ามาอยู่เมืองปอนที่หลังก็เลยได้รับฉาย
ช่วงกำลังสนุกนะครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายนะของการเล่นเปตองนะครับ นี้นะที่เต้นอยู่ก็ อบต.นะครับผมนักกีฬาอบต.นะครับ ตอนนี้ครับกีฬาก็สนุกนะครับผมแล้วก็ดนตรีก็สนุกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะครับ การละเล่นนะครับเปตองแล้วก็ดนตรีนะครับผม จนจบคลิปนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ มีอะไรใหม่ๆนะครับผมสถานที่เที่ยวใหม่ๆหรือ การละเล่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปนะครับมาให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะผมก็ขอกราบลาก่อนนะครับของค่ำคืนนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้หาคลิปดีๆใหม่ๆมาให้ชมกันนะครับผมวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ